ได้ ดูพระเอกลาดำลาใจปาวีบอกจัดให้
เหมือนทุเรียนไอ้เผาไฟ
กลัวไป อ๋อทุเรียนเผาไฟ
เออใช่ไหม
ครับครับแมน
มันเผา มันมีคนเผาอยู่นะ
นี่ทุเรียนเผาไฟ
เผาทุเรียนกินเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้สัตว์หมดกล่องแล้วไม่ต้องไปถึงบ้าน
ทุเรียนทุเรียนเผาลา
อืม อืมอันนี้เราไม่ได้ย่างไฟนะครับลูกค้ามันเป็นเอง <laughs> อย่าเข้าใจเออไม่มาเลย
อะไรไม่เลยอ่ะ ชิมไหมป้า
ลองขึ้นแก๊สเสร็จ
เอาเอาลองสักภูดิ
เออลองดิ เชฟ
สมราคาคุยไหม
วันนั้นที่เขามาเปลี่ยนเพราะอะไรนะคะ มันไอ้นี่เหรอทุเรียนมัน
เจ๊
ฮะ
มันเขาเปลี่ยนตลอด
อ๋อ
บางคนก็ชอบมาเปลี่ยน
เขาซื้อไป
อืมเทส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 แล้วบอกบ่าวนิพนธ์สิ
เทสแล้วอร่อยไหมอืมชิมเลยครับแม่
กรอบนอกนุ่มในมาก
อืม
เนื้อไก่ฉีก
มีมีเบอร์เดียวเลยครับที่สุดตอนนี้
อืม
อร่อย
ป่าละอูลาดำร้อยห้าสิบบาทลูก
อืม
สมราคาไหม
สมราคา
หวานมันเลย
มันมันเลยใช่ไหม
จ้ะ
ดูเม็ดครับลูกค้าดูเม็ด
หวานมัน ถ้าถ้าไว้พรุ่งนี้มันจะ
นิ่มลงกว่านี้อีกครับใช่
นิ่มลงกว่านี้เออมันมันจะแบบ อันนี้กำลังอร่อยแล้ว
เนื้อละมุนอ่ะ
ครับครับถ้าคนชอบกินนิ่มก็เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ครับ
อันนี้อร่อยแล้ว
ถ้าถูกแล้วหนูแบบว่า
แต่ละคนกินเนื้อไม่เหมือนกันครับแม่บางคนก็กินกรอบเลยนะครับ
ใช่ แข็งเลยอ่ะ
ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับคนกินเนาะ
โอ้ก็ถึงว่าเพราะว่าแก่มันเหนื่อยแหละ
อันนี้ทุเรียนหมอน
กินลูกละ
เอ้ย
อ่า
ห้าสิบพอแล้ว
ของจากไอ้ระยอง
ป่าละอู
ที่ไหนอ่ะ
อ่า
ใต้
ใต้
ใช่ประจวบกับเพชรระหว่างถึงกลางครับผม
ตลก อร่อยมากไหมหวานจ้ะ
ใต้
แซ่บลูกค้าบอกแซ่บครับ
โอ้ยมาอีกแล้วสวัสดีค่ะป้าสวัสดีจ้า
สวัสดี ครับ
คนสวยมาอีกแล้ว
เอาได้อยู่
ว่าป้าละอูเสียแม่งคุณจัดการให้
เรียบร้อยครับ
มามามาเดี๋ยวจะ
เรียบร้อย ทุเรียนเผาไฟ
กสิจะไทย
อันนี้ป่าละอูไหม
โอ
เนื้อมัน
้
อันนี้ไม่ใช่ของหนูเหรอ
ใช่ของเจ้าแล้วนั่นแปดสิบอ่ะ
ใช่
ไทยนี่ มีว่ะ ลาดำป่าละอู เนื้อสีทองเด้อพี่น้อง หวานจนแสบคอเอาเด้อ
ลงก่อน เนื้อสมีแหละ
อื
ลงว่านลงรถสองตันหมู่ว่าน
ม
สองตันเจ็ดสิบ
อืม อืม คนเทศเนื้อ เป็นไง อร่อยมากไหม อร่อยมากไหม มาก นี่ เนื้อสีทอง
สวยมาก
นี่เนื้อกรอบนอกนุ่มใน
บอกท่านผู้ชมหน่อยเรามาซื้อเจ๊แจ๊คหน่อยครับเราก็อัดวิดีโอให้
เอาเนื้อประมาณ
อร่อยมาก
วันนี้เรามาซื้อเดี๋ยวนะอ่าหนึ่งสองสามวันนี้เรามาซื้ออะไรครับไป ทุเรียนให้ใครครับ
ไปสีเราเนี่ยมันเป็นทุเรียนแข็งหรือว่าทุเรียน
มาเรือมาถ่ายกับป้าแจ๊คเลย
มานี่เนี่ยมา อันนี้เอา
เอฟ ซี ตัวน้อย
หวานมาก ไปเป็นไงบ้างลูก นี่ อุ้ยเนื้อมันคือสีทองค่ะใช่ปะ ว่าแกหลายบดีเด้อแบบนี้คือว่า
หลังมันจะแข็งแต่ว่า
แต่ว่าเนื้อดีไง ป๊าดสไป โอ้ยกิน
สามโล
เนื้อ เนื้อสีทองมากเลย
อ่าห้าร้อยสิบบาทก็เอาห้า
เนาะ เนื้อมันก็เค็มคักใช่ไหม
แกะเลยเนาะ
อืม โอเค เนี่ย
โอ
ตอนนี้พวกนาทาย
้
เอาปิดเลยบัดนี้
สวย ไม่ชัดแต่ของเจไหม มันก็เหมือนเออคือเนี่ย
จะบ่เพิ่มเสียงมั้งหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแจ็คดูก่อนมาลองมึง
ลุงเม็ด
ใส่ได้ปะ
ได้
ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จะไปที่ร้อยแปดสิบอ้าว
ลูกค้า วี ไอ พี ครับทุกคนดู
ร้านจะได้ไปตาหางแห้งอ้าวคุณสุดรอไม่ลงมาเลยพระเอกกันนะ
อ่อนมันว่า เดี๋ยวเจ๊แจ๊คเขาอบรมผมอีก
เง เออ
อะไรนะมันว่า
จะลงมาหนูบอกว่าหามดื้อพ่อแม่วุ่นวายเด้อ
คือจบรัว
ว้าเราก็ได้ลูกสาวงามใช่ปะ เป็นดาราได้มีไงคืนนี้เนาะ
เรียบร้อยเอาคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผมกับร้านเจ๊แต๊กทุเรียนระยองนะผมหนองบันหนองบอนซอยห้านะครับผม
คนหลายแฮง
ร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับ